สวัสดีครับผมเหน่งนําชัยลูกอีสานครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่ง ขั้นตอนนะครับ การ แทงหูน้ำนะครับหรือว่าภาษาสร้างที่เอิ้นติดปากว่าการแทงหูน้ำนะครับแทงหูน้ำบั้งไฟขนาดท่อ2นิ้วนะครับ ด้านหลังผมนี่นะครับ บั้งไฟท่อ2นิ้วยาวเมตร10เซนนะครับ ว่าเดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์ให้พี่น้องนี่เบิ่ง สร้างบุกนะครับกาโตเพิ่น แต่งก้นใบถานะครับแต่งก้นในที่นี้คือปาดส่วนท่อนะครับ ส่วนท่อที่มันหล่นออกมานะครับนี่ที่มันหล่นออกมาไว้รอ นะครับเปิดดาก เปิดที่เท่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งขั้นตอนยาวๆเลยนะครับมื้อนี้เบิ่งยาวๆเลย เบิ่งยาวๆในขั้นตอนการแทงหูน้ำนะครับบั้งไฟขนาดท่อ2นิ้วนะครับ ตอนนี้เหน่งนำชัยลูกอีสานอยู่ที่ค่ายบั้งไฟแอดเทวดานะครับ อ่ะ ไปนำกันครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องเตรียมก็คือ ฝนดอกสวรรค์ครับ <laughs> บ่ฝนบ่ได้ครับพี่น้องบ่ฝนบ่ได้บ่แม่นแนวเด้ครับแก่นเด้ครับต้องฝนดอกสวรรค์เตรียมดอกสวรรค์ก่อน ก่อนสิไปหน้ามาหลังนะครับเราจะต้อง แต่งดอกสวรรค์ซะก่อนนะครับมองมันสิง่ายเจ้าของ อ่ะไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้ผมใส่กล้อง Action Cam นะครับผมใส่อุปกรณ์จ้องไว้อยู่ข้อผมนะครับ มันจะได้เห็นแบบภาพแบบเรียวๆไปเลยนะครับ ไฟที่เตรียมรอแท่งนะครับ มื้อนี้เฮาสิแท่งสุดนั่นก่อนนะครับสุดหัวสี สุดหัวสีรถแมคโครนะครับหัวสีเขียวๆเรื่อยๆสีเขียวๆหรอวะ นะครับ11บังแม่นบ่2 4 6 8 10ชุดหนึ่งสิมี11บังนะครับ ส่วนตัวนี้นี่เป็นชุดอัดออกหลังนะครับก็ตามคิวตัวนั้นอัดออกก่อนก็สิแท่งตัวนั้นก่อนนะครับ ไปฝนดอกสวรรค์นำกันครับ บริเวณ เจียนะครับเราก็เอาไว้พื้นที่ห่างออกมาเป็นพื้นที่ปลอดภัยในจังหน่อยเป็นหินเจียแทน ใบมันสิมีสองทางนะครับสีทางหยาบเอาแต่เฮ็ดงานแบบ ถู แบบงานหยาบๆตัวนี้เป็นงานละเอียดงานเอาคมนะครับ งานเอาคมมัน ปลั๊กไฟก็ใส่ได้บ่วุ่น ต้องปรับองศาดีๆก่อน ที่แรกนะครับก่อนที่ติดเครื่องผมสิหาองศาก่อนนะครับนี่ องศาที่ว่างก็ว่าว่างลงแล้วปึ๊บ มันได้เหลี่ยมได้ไล่มัน เตะอีหยังแล้ววะหันโอ้ นะครับ หาเหลี่ยมหาไล่มันซะก่อน นี่ปึ๊บนี่เขาก็สิว่างไว้ท่านี่เลยนะครับ มันก็จะได้ฉากมันพอดี โดยประมาณนะครับโดยประมาณ นะโอเคได้นะครับเสียบปลั๊กไฟ เฮาสิใส่รังไก่นะครับเป็นตัวห้อง ใส่รังไก่นี่แหละพญาสัตว์นี่แหละเป็นตัวห้องไว้ประคองเหล็กไว้ซอย ก็สิใส่ขาดันไว้จักหน่อยนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเฮาหาเหลี่ยมหาลายก่อนนะครับ ตั้งเอาเหลี่ยมใหม่นะครับ เอาที่มึงนะครับว่ามันได้ข้างใดสูงข้างใดต่ำบ่ตัวนี้ใส่ประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ตัวนี้เป็นดอกยอดนะครับ เหล็กแท่งเขาใส่อยู่2ช่วงนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงลำโตนะครับเป็นดอกสวรรค์3/8ตัวนี้จะเป็นเหล็กยอด ฝนในจังน้อย เรียบร้อยครับ นี่คือสเต็ปการฝนดอกสวรรค์ของผมนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองม้วนที่เขาบ่ เรียบร้อยเนี่ยขั้นตอนการฝนสวรรค์ ขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้องที่จะต้องเตรียมคือหนึ่งนี่คือสายยาง น้ำไปทะล่อเลี้ยงนะครับ น้ำเราต้องเปิดตลอดนะครับไปทะล่อเลี้ยง นี่ไปล่อเลี้ยง กันตอนที่เราใส่สว่านแทงหูนะครับ นะ ต่อแล้วนะครับระดับน้ำเฮาก็สิ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ น้ำไปทดลองเลี้ยงนะครับตอนที่สว่านมันทำงานนะครับ รอเลี้ยงบ่ให้เพื่อป้องกันการเกิด ความเสียดสีแล้วก็ เสียดสีแล้วสิติดไฟนะครับต้องมีน้ำรอเลี้ยงตลอด บ่ทันได้ไม้เหล็กตัวนี้ ก่อนสิ ทำการแทงหูเราต้องไม้ของเหล็กก่อนนะครับเพื่อบ่ให้แทงเลย เพื่อบ่ให้แทง เลยกำหนดนะครับ กันไว้หานะครับ แต่ว่า ยอดนี่บ่แน่ใจว่าลูกพี่เพิ่นสิให้ เท่าใดนะครับ16หรือ17ก่อนอื่นเพื่อบ่ให้เกิดความผิดพลาดเดี๋ยวโทรหาลูกพี่ก่อนนะครับโทรหาแอดก่อน พี่น้องเกือบพลาดนะครับ แต่แม่นบ่โทรไป รับคำสั่งก่อนนี่ว่าแม่นผิดพลาดเอาใหม่ลูกพี่ว่าเอาไว้หาเครื่อง กันไว้ยาวบ่ผิดดอกว่าซั่นลูกพี่เพิ่นว่า แม่นความเพิ่นละคันมันบ่พอมันจังผิดเพราะว่ามันเป็นรูไปแล้ว นั่งดีๆก่อน ในเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าตัวเล็กหน่อยเฮาสิแทงหม้องนี้นะครับตัวเล็ก 3/8 นั่นเฮาสิแทงมาฮอดนี่ ตัวนี้สิเป็นส่วนยอดนะครับขนาดมันต่างกัน ตามเลขนะครับ ผู้อื่นเสียจังไดบ่ฮู้ล่ะแต่เหน่งนำชัยนี่ตามเลข เสร็จแล้วกุญแจ พวกกูเอ้ย คือแน่นคักแท้ ตอนต่อไปเตรียมสะพาน สายไฟ ให้พร้อม โอเคถือว่าใช้งานได้ดี ครับก่อนที่แท่งนะครับ แต่ละบังนะครับผมก็จะ เอาสว่านมา แทกมึงคร่าวๆสักก่อนยางไปใส่ละบาน หนังยางนี่เอาไว้ทำไม้นะครับไม้ ประมาณที่ซื้อนะครับเฮาก็สิบ่ได้แท่งหอดดีไปได้ดอกนะครับ ผมก็เหน่งน้ำแช่ก็สิขาวๆจังซี่เลยนะครับ เพื่อไว้บ่หอดดีกว่าเลยนะครับ บ่หอดดีกว่าเกินเฮาก็สิไม้ใส่เส้นขาวๆ เที่ยงให้มันหอดพอดีพอดีเลยบาดนี้มันเลยนะครับมันเลย ขึ้นไปได้ยาก เด็กมันก็บ่ลงตัว ทำไม เรื่องด้วยสายตาขาวๆ ทั้งพี่ก็เหลือไว้อยู่ประมาณเส้นหนึ่ง นะครับ เกินบ่ฮอดดีกว่าเกิน สองเหล็กนะครับเหล็กหยอดเท่ากับที่ไม้ไปคือกัน อ่ะทุกอย่างพร้อมแล้วครับพี่น้อง ดอกสวรรค์ก็ฝนมาก็ว่ามันคมแล้วล่ะนะครับ เราก็สิมา เริ่มทำการ แทงหูน้ำนะครับแทงหูน้ำ หูน้ำบังไฟขนาดท่อ2 นิ้ว แรกๆเฮาก็อย่าเพิ่งไปเน็กมันหลายนะครับเฮาค่อยๆบ่มหูมันนะครับ ยืนหาท่า หาทางท่าที่ถนัดเฮาเล็งใส่พุ่นละหัวยอดมันหัวบั้งไฟพุ่น นะครับคอยบ่มลงไปก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆตะวันเฮาก็อย่าเพิ่งกดเต็มแฮง แต่ว่ามันเข้าไปจักหน่อยนึงก่อนนะครับเป็นหูเข้าไปแล้วเฮาก็จังค่อย สี ดันๆในจักหน่อยนะครับ แต่ว่าบ่ดันกันเรานี่ฝนตะวันมาใหม่นี่ เข้าดี มันมาฝนสวรรค์ได้เหลี่ยมได้ไล่มันนะครับพี่น้อง นี่เขาวางมือไปนี่มันหมุนไปเองมันเลยเด้ นะครับมันดูดเข้าไปเลยนะครับเขามีหน้าที่ ยกสว่านไว้ซื่อๆนะครับบ่ให้มันกินหลายนะ มันสิมีผลกับน้ำที่มันรอเลี้ยงนะครับ นี่เห็นบ่มุบลงไปเลยเด้ นี่ปั๊บได้ยกได้ดึงสว่านไว้อะ แล่นกินไปตามรอบเกลียวสว่านน่ะ โยกดุๆนะครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับแห้งสีหอดแห้งลงไปเลิกสไลด์แห้งโยกดุๆให้น้ำมันลงนะครับ ให้น้ำมันลงไปรอเลี้ยง สีหอดยางไม้แล้ว โจไว้น้ำข้าวหนึ่งนะครับให้น้ำมันได้มีช่วง ฟัด ไอ้ ขี้เลี่ยนที่ว่ามันอยู่ในเกี่ยวสวรรค์ออกนะครับ หอดยางแล้ว เรียบร้อย แล้วไปเซ็ตไปหนึ่งเหล็กนะครับบัดนี้เขาก็สิเปลี่ยนตัวนี้ออกคือปกติแล้วมองนี่สิมีสว่าน2ตัวนะ แต่ว่าสว่านตัวหนึ่งนั่นห่างนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องถอดเข้าถอดออกเอาซะก่อนนะครับ <laughs> แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนนะครับนั่นสิบ่แล้วสิบ่ทันจูด ทีนี้ก็สิเอาดอกยอดนะครับตามลงไปบาน มันสังเกตว่าครับน้ำมันลงอยู่นะครับน้ำ เพิ่มนี่ยอดก็สิอยู่ช่วงน้อยเดียวนะครับยอดช่วงยอดน้อยเดียว บ่พอคืบ แต่ว่าก็สิ แท่งยากแหน่จังหน่อยเพราะว่าหูมันน้อยนะครับ หูมันน้อยสวรรค์มันน้อยเฮาต้องคอยเฮ็ดนะครับดอกนี้ เดี๋ยวไปเน็กมันหักหลายเดี๋ยวดอกสวรรค์มันสิบ่มานำนะครับ เฮาต้องคอยจอกอย่ากดเต็มนะครับของผมนี่เทคนิคผมมองนี่ผมสิกดสวรรค์ครึ่งนึงก็พอ สิบ่กดเต็ม ผมสิกดค่อยๆนะครับกดค่อยๆเพราะว่า รอบสว่านมันดอกหน่อยนะครับให้มันกดแห้งแล้วมันเกินรอบมันแล้วมันบ่เข้า ผมสิกดระดับประมาณนี้นะครับ น้ำบ่ไหลลงไป เราต้องยอกยอกยอกนะครับ นี่ให้มันแบบม่อนๆจังซี่นี่แปลว่าน้ำลงปกติ ผมก็สิบรรยายจะได้ดอกให้พี่น้องเห็นภาพนะครับเอาเป็นว่าถ้ามันเหนืดๆในมือนี่เป็นติดๆนี่แปลว่าน้ำบ่ลงโลดนะครับให้สันนิษฐานว่าน้ำบ่ลงโลดนะครับ แม้น้ำสิไหลอยู่ตลอดก็สร้างแต่ว่ามันเกินรอบมันแล้วมันบ่ฟัดน้ำลงไปนะครับ มันบอกคอยต๊อบนี่ตรงนี้ก็สิใส่เวลานิดน้อยใจร้อนบ่ได้นะครับ ใจร้อนไม่ได้ ตัวนี้เฮาบ่ต้องฮอดดีปานใดเด้อครับพี่น้อง เพื่อผาดนะครับเพื่อเฮาตอนเฮาไปล้างเอาเหล็กยางอยู่พุ่นแล้วมันสิ หมุนขึ้นไปอีกน้อยนึงอยู่เด้ เป็นอันเสร็จนะครับเนี่ย ฮะ โทรไปหาเพิ่นอยู่หั่น หรือว่ากำลังอยู่ยโสอยู่กำลัง รอหมอว่าซั่น เป็นอันเสร็จนะครับสองเหล็กเสร็จหนึ่งบั้ง เราก็จะมาเอาบั้งไฟออกเอาบั้งใหม่มาใส่บาด เฮาสิเอามานอนไว้นี่ก่อนนะครับ จังค่อยล้างเทื่อเดียว จังค่อยล้างเทื่อเดียวนะครับเพราะว่ามันจังสิบ่สาเวลานะครับเอานอนให้น้ำมันไหลออกอยู่นี่ก่อน เฮาก็สิเอาบั้งต่อไปมาแท่งเลยนะครับ เพื่อให้มันต่อเนื่อง บัดยามเฮาแท่งแล้วเบิดนะครับเฮาจังค่อย ไปล้าง เอาเทื่อเดียว บั้งที่ 4 ผ่านไปครับ แทงไปแทงมาแทงมาแทงไป เดินทางมาถึง บั้งสุดท้ายของการทำงานในมื้อนี้นะครับ บั้งที่ 11 ไปเฮ็ดมาเฮ็ดมาเฮ็ดไปแล้วอยู่แต่ละเนาะ เดี๋ยวเอายอดครับ เรียบร้อย หลังจากที่ แทงฮูน้ำแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการ ล้างฮูนะครับ นี่เหล็ก นะครับ เฮาสิใส่เหล็กตัวนี้ เหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กอันเหล็กก้านกันหุ้ม ตอนอัดท่อสองแล้วเนี่ย เฮาสิเอา เหล็กนี่ไปซัวๆๆให้ทรายมันเหี่ยออกนะครับ เฮาก็สิเอาเหล็กนี่ละเหล็กตัวเก่านี่ละมาลองฮูมัน เพราะฉะนั้นแล้วลางเทื่อตั้งให้มันว่าตั้งลงไปในฮูบ่ตรงก็อย่าตกใจเด้อครับเหล็กมันโง่นะครับ <laughs> เหล็กมันโง่เฮาก็เอามาไล่เอามายอกขี้มันออกซื่อๆนะครับ มาหยอกขี้มันออกซื่อๆ ทุกอย่างพร้อม บั้งใดแทงก่อนก็เอามาล้างก่อนนะครับ ตามสไตล์ของเหน่งนำชัยนะครับ ตามคิว น้ำกรอกเข้าไปครับ น้ำกรอกเข้าไปเพื่อสิไปยอก ยอกยอกยอกให้ฮูมันม่อนนะครับ นี่เฮาก็สิเอาเหล็กที่ผมบอกว่าหั่นล่ะเฮาอย่าสิไปเบิ่งเหล็กตรงบ่ตรงเด้อเพราะว่าเหล็กมันโง่นะครับ เหล็กมันอยากสิโง่แหน่จักหน่อยเพราะว่า เฮาก็จะสับสับสับลงไปใส่ความรู้สึกว่าเอาเลยนะครับ มีดังป๊อกป๊อกดอกจักหน่อยหนึ่งคือมันสุดฮูมันแล้วมีดังป๊อกป๊อกดอก นี่ ดังแล้วนะครับ ป๊อกป๊อกป๊อกเหรอ ก็สิ บังแท่งไปโดนนะครับมัน ฉี่มันเลยขอนดูหัน เอาก็ใส่น้ำอีกเที่ยนึง ใส่น้ำอีกเที่ยนึง มอนแล้วนะครับ เหล็กมันมอนมือเขาก็ ได้การได้ แต่ว่าถ้ามันเฮาล้างดีมันก็เฮ็ดง่ายมันล้างง่ายเด้เอาอีกเทื่อนึงเพียงล่ะ นะ บัดยามไปล้างบัดยามเฮาไปยิงหูยอดนี่ให้มันว่าเฮาล้างหูมันดีนี่ มันบ่ตันเลยเด้พี่น้อง มันบ่ตันเด้มันสิเอาหมุนสะบั้นเข้าไปมันเอาลุดๆๆเข้าไปโลด เพราะฉะนั้นเอาล้างดีๆโลด ล้างดีๆโลด บ่พอได้ลึงย้อนดอก มอนแล้วบัดนี้มอนของแท้ แอ๊บ ล้างครั้งที่หนึ่ง โอ้ยหัวเปิดบานนี่ตายห่าแล้ว ลืมปิด ลืมเอากระดาษเหลี่ยม ล้างด้วยซันไลต์พุ่นเด้พี่น้องอย่างดี ต้องสวยงามสะอาดสะอ้านพุ่นเด้ แต่ละขั้นตอน แทงหูน้ำแล้วก็ล้างด้วยซันไลต์ โอ้บางนี่หัวเปิดหัวดันเลย เดี๋ยวต้องเอากระดาษตากแดดก่อนบางอื่นผมสังเกตเห็นบางอื่นมันอาแห้งๆนะครับ ผมก็เลยได้ไปเอาอัน กระดาษเหลี่ยมมาแปะไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามากาดแดด นี่คือหมองกาดแดดนะครับนี่ บ่ทันได้เตรียมเสือกฟางเดี๋ยวไปเอาเสือกฟางก่อนอย่าล้มเด้อ ห้ามล้มนะห้ามล้มนะ เสือกฟางก่อน ได้แล้วครับพี่น้องเสือกฟาง มัดไว้นะครับกันมันล้มมันยังล้มช่วงนี้มันยิ่งลมๆอยู่ คือนี่เดี๋ยวเฮาแก้วเนี้ยเห็นว่าแต่ฟางมีหลายก็ได้เนาะ มัดประคองไว้เพราะมันบลมไปสุดนะครับกาดแดดไว้ก่อน เสร็จแล้วหนึ่งบั้ง เดินทางมาถึง บั้งสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้นะครับ ที่ทำการแทงหูน้ำนะครับ11บั้ง11บั้งวันนี้ สำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจ สำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจ11บั้ง ฝากติดตามครับ789ที่ออกมา ในรูปลักษณ์แบบใด มัดไปน้ำนะครับลมแห้งยันลมพัดลม เสร็จเรียบร้อยส่งงานครับส่งงาน หูน้ำบั้งไฟท่อ2ชุดใหม่นะครับจากทีมงานขวัญใจมหาชนแอดเทวดา แล้วเจอกันครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ได้หนึ่งคอนเทนต์ไปฝากพี่น้องแฟนเพจนะครับเนาะ แท่งหูน้ำนะครับ ไฟขนาดท่อ2นะครับชุดใหม่ ของทีมงานขวัญใจมหาชนแอดเทวดานะครับตามออเดอร์ที่ ลูกค้าสั่งมานะครับ จะทดสอบไปทดสอบชุดใหม่นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามโดยดีเสมอมานะครับวันนี้เนี่ยงำเทพอีสานกะ ได้คอนเทนต์ไปฝากพี่น้องกันแล้วหนึ่งคอนเทนต์ขอบคุณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพจทีมงานเหน่งนำชัยนำเด้อครับเด้อขอบคุณครับ